สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 71 นะครับ อยู่ในช่วงของรถแบบนี้ต้องซื้อแล้วครับ ผมอ้น Wisdomauto นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นรถค่ายเยอรมันนะครับ ใบพัดสีฟ้าขาว อันนี้คือ BMW นะครับ ตัวแรง ทั้งเผ็ดทั้งร้อน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวนี้รหัสอะไร เรามาเจอกับ BMW M2 Competition นะครับ ตัวนี้ครับมาด้วยสีฟ้าเขาเรียกว่าสีฟ้า Long Beach Blue นะครับ ตัวนี้สีหายากมากเลยครับ รถ M2 เนี่ยหายากจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจากด้านหน้า ด้านท้ายและด้านในความสวยงามของตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เรามาเริ่มจากฝากระโปรงของเจ้า M2 คันนี้กันดีกว่าครับ ตัวนี้มีรูระบายความร้อนมาในใต้ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาจะเป็นโลโก้ BMW และก็สัญลักษณ์พิเศษเลยของ BMW คือไตคู่ อันนี้มาสีดำนะครับ รหัสตามด้วย M2 นะครับ ตัวนี้ชายล่างให้มาสเกิร์ตล่างมาชุดแต่งมาพร้อมเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยและดุดันจริงๆ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวนะครับ Adaptive LED นะครับ ตัวนี้เปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ มีการปรับองศาการเลี้ยวของพวงมาลัยด้วยนะครับ เรามาดูสิ่งที่แตะพื้นของรถคันนี้ก็คือยางนะครับ อันนี้เป็นแม็ก 19 นะครับ เป็นแม็ก BBS แท้นะครับ RID ขอบ 19 นะครับ รัดด้วยยางนะครับ 24535 ZR19 อันนี้ยางยังสวยใช้ได้นานเลยนะครับ ส่วนเบรกตรงนี้นะครับ เป็นเบรก AP Racing นะครับ สิ่งที่แปะความเป็นตัวตนรหัสด้านข้าง M2 นะครับมีอยู่ตรงแก้มด้านขวาและซ้าย ส่วนเลื่อนเข้ามากระจกข้างนะครับ มันจะมี Kevlar ในตัวนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัว อันนี้ทำมาถือว่าสวยงามมากเลยนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆจากชายล่างเลยนะครับ ชุดแต่งที่ให้มานะครับ ดูความลู่ลมมากเลยนะครับ ดูความสวยงามเหมือนเป็นรถสปอร์ต ขั้นพรีเมียมเลยนะครับ ครับ เรามาดูด้านหลังของเจ้า M2 คันนี้กันดีกว่านะครับ เมื่อไล่ลงมาจากฝากระโปรงด้านบนจะเป็น ducktail นะครับ เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ BMW ครับ และไล่มาด้านขวาก็จะรหัสที่แปะไว้ว่า M2 ครับ ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ มีกล้องถอยหลังให้อยู่ใต้โลโก้นะครับ ท่อเสียล่างนะครับ เป็นท่อแบบ Akrapovic Full System นะครับ จะมีช่องระบายอากาศออกมาได้ 4 ช่องนะครับ เป็นท่อคู่นะครับ อันนี้เราสามารถเร่งแรงออกมาไอเสียออกมาได้ไวมากเลยนะครับ ครับช่วงล่างของตัวนี้เป็นช่วงล่างของ M Sport นะครับ ให้ความหนึบเกาะถนนแล้วก็เร่งได้เร้าใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเปิดฝาท้ายตัวนี้นะครับ เปิดจากข้างใน เปิดจากรีโมท เปิดจากข้างใต้โลโก้นะครับ ครับ ตัวนี้ยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ แต่มากับความดุดัน มันก็ทุกอย่างต้องดิบๆหน่อย เปิดขึ้นมานะครับ ดูจากฝาท้ายนะครับ พรมต่างๆ หรือว่าพวกแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงอันนี้ฮะ ยังดูเอี่ยมยังดูสะอาดครับ เราไล่มาดูด้านในของเจ้าฝาโปรงท้ายตรงนี้ พื้นที่เก็บสัมภาระสามารถเก็บถุงก๊อฟขนาดใหญ่ได้ 3-4 ใบเลยนะครับ ความสวยงามคม ความเรียบร้อยของแผ่นพลาสติกข้างในยังดูสะอาดตานะครับ รถปี 2016 เหมือนรถปี 2021 เรามาดูโช้คตัวนี้ครับ เป็นตัวช่วยลดน้ำหนัก ผ่อนภาระเราเวลายกฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาได้สวยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ช่วยลดภาระเราสามารถดันฝาโปรงขึ้น ผ่อนแรงออกไปได้เยอะเลย ดูความเรียบของฝากระโปรงท้ายนะครับ สีสันขอบ เม็ดอาร์คแล้วก็พวก หัวน็อตต่างๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำมานะครับ เป็นสภาพเดิมๆของเขาเอง ไฟท้ายเป็น LED นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาได้สวยกลมกลืนสไตล์สปอร์ต เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในของเจ้า M2 คันนี้กันดีกว่า ว่าข้างในพราวขนาดไหน ครับเมื่อเปิดประตูเข้ามานะครับ อันนี้ก็เจอกับกระจกแบบ ไร้เสานะครับ ตัว frameless นะครับ มาดูผนังประตูนะครับ soft touch นุ่มนะครับ มีกำมะหยี่ให้ด้วย อันนี้ stitching ด้ายสีฟ้านะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ ยังสวยงาม ไม่มีรอยถลอกนะครับ แล้วก็ไม่มีการลอกล่อน ตัวนี้นะครับเป็นตัว เยี่ยมเลยในเรื่องเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะมีลำโพงให้ 8 จุดนะครับ แล้ว เรามาดูความเดิมของเขานะครับ แผ่นเพจเสาประตูทุกอย่างยังอยู่ครบ ไม่มีการแกะออก ไม่มีรอยถลอกนะครับ ไล่ลงมาก็คือชายล่างนะครับ คิ้วบันไดสกอตเทปต่างๆ ยังดูสวยงามอยู่นะครับ เข้ามาข้างในนะครับ ช่วงระหว่างประตูนะครับ เรามาดูได้เลยนะครับว่า ความสวยงามหัวน็อตต่างๆ ยังดีอยู่เลย เราเข้ามาดูด้านคนขับนะครับ ความพาวของการตกแต่งของ BMW ตัวนี้ถือว่าสปอร์ตดูดีมาก ทุกอย่างยังดูสะอาดตานะครับ พวงมาลัยต่างๆ หนังต่างๆนะครับไร้ริ้วรอยนะครับ รถมือเดียวเจ้าของคนเก่านี่ถนอมมากเลยนะครับ ลืมบอกไปตัวนี้ไมล์แค่ 20,000 กว่าโล 28,000 กว่าโลเอง คุ้มครับ ตัวนี้ออกมาป้ายแดง 5 ล้านกว่า เราไม่พูดกันไม่ได้เลยนะครับ กับเบาะตัวนี้นะครับ เป็นเบาะ M Performance by Recaro นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสลับ Alcantara นะครับ โอบกระชับเวลานั่งในรัดกับตัว สามารถควบคุมรถเราไม่สะบัดตัวไปไหนได้เลย เรามาดูด้านหลังเบาะตัวนี้ครับ Recaro นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็น Kevlar ทำมาอย่างสวยงาม เฉพาะเจาะจงเลยครับของ M2 ไหนได้เราก็พับเบาะหน้าไปแล้ว เรามาดูเบาะหลังเลยดีกว่า เบาะหลังนะครับ เป็นหนังนุ่มนะครับ สวยงามนะครับ ดูตึงๆหมดเลยนะครับ มี ล็อกเบาะเด็กได้นะครับ ตัวนี้มีนะฮะ ครับ ดูความสวยงาม ดูความแน่นของเบาะ ทุกอย่างหนัง อย่างดีเลยนะครับ แล้วเรามีช่องแอร์ข้างหลังให้ด้วยนะครับ มีช่องแอร์ ถึงแม้เราจะปรับไม่ได้แต่ก็มีช่องแอร์ออกครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับ คนหลังจะนั่งแล้วไม่รู้สึกร้อนเลย เพราะว่าพื้นที่ส่วนด้านหลังเนี่ย โดยทั่วไปแล้วรถสปอร์ตเนี่ยจะไม่ค่อยมีช่องแอร์ให้ และพื้นที่นั่งหลังนั่งไม่ได้ ส่วนใหญ่จะไว้วางของ แต่ตัวนี้นั่งได้จริงนะครับ พื้นที่ ครับเมื่อเราเข้ามานั่งของผู้ขับนะครับ เราจะพบกับพวงมาลัย M นะครับ อันนี้แบบ 3 ก้านนะครับ ทรงกลมสวยครับ multifunction ซ้ายขวามีให้หมดนะครับ ตัวนี้หน้าจอเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ยังเป็นแบบอนาล็อกนะครับ ตัวนี้ให้ความคลาสสิก บ่งบอกถึงความแรงของเจ้ารถตัวนี้ ด้านหลังพวงมาลัยตัวปรับตั้งความแรงก็คือ Paddle Shift นะครับ เราสามารถเล่นเกียร์ได้บวกลบได้ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ความแรงจัดๆจริง ๆ นะครับ สิ่งที่ BM ให้มาตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอมอนิเตอร์ขนาด 8 นิ้วนะครับ หน้าจอยังคมชัดนะครับ เราสามารถเลือกการทำงานได้โดย command ด้านล่างตรง เกียร์นะครับ ครับดูช่องแอร์ต่างๆนะครับ ความสวยงามปุ่ม ยังไม่มีการแตกหักนะครับทำงานได้ปกติเลยนะครับ มีช่องวิทยุ CD มีช่องแอร์อันนี้เป็น Dual Zone นะครับปรับซ้ายขวา ความสะอาดความสวยงามของ trim ต่างๆนะครับ ให้มานะครับ ยังไม่มีริ้วรอยแตกหักนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆเลย เจอที่วางของวางแก้วน้ำ อันนี้ออกแบบมาได้สวยครับ ไม่เกะกะนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์แบบ 7 speed นะครับ เป็นเกียร์ M Dual Clutch Transmission 7 Speed นะครับ ตัวนี้ถือว่าออกแบบมาได้สวยรองรับความแรงของเครื่องยนต์ ครับ ส่วนด้านขวานะครับ มีระบบกันลื่นไถลนะครับ และเลือกโหมดการขับขี่ได้เป็น sport comfort นะครับ ปุ่ม command ต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับ สภาพสวยงามนะครับ ปุ่มยังมีความสะอาดนะครับ ตัวอักษรคมชัดไม่มีการแบบถลอกหรือแตกหักใด ๆ ไล่ลงมาเบรกมือ ทำให้มาได้สวยนะครับ แล้วก็ไล่มาดูที่เปิดกล่องตรงกลางนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นะครับ ครับ อันนี้เปิดจะมีช่องไฟ AUX นะครับ แล้วก็ USB ให้ สภาพพลาสติกต่างๆ ที่อยู่ในนี้นะครับ มันไม่มีรอยแตกหักนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ลูกค้าคนที่สองซื้อไปใช้ต่อใช้ได้อีกยาวครับ หนังหุ้มเบรกมือนะครับ ออกแบบมาได้สวยนะครับ อันนี้ stitching ด้ายสีฟ้านะครับ แล้วก็เป็นหนัง Alcantara นะครับ อันนี้ดูความหนานะครับ ใช้ได้เลยครับ โอกาสขาดมีน้อย ครับมาดูด้านหลังคาด้านบนนะครับ ปุ่มสัญญาณ SOS นะครับ ปุ่มต่างๆ ปุ่มหลอดไฟ พวกนี้ยังทำงานได้ปกตินะครับ ยังมีความสวยงาม ความสะอาด ไม่มีลอกล่อนสีแตกหักนะครับ ส่วนกระจกก็ยังมีเหมือนเดิมครับ สไตล์รถหรูพรีเมียม จะมีไฟให้นะครับเวลาเราเปิดส่องหน้าส่องตาเราเนี่ย มีไฟทำให้มองเห็นชัดขึ้นนะครับ ยามค่ำคืน ถ้าไฟตรงนี้เปิดไม่ติด เราเปิดไฟตรงนี้ช่วยได้นะครับ ครับ กระจกล่างนะครับ เป็นแบบตัดแสงอยู่แล้วครับ มีกล้องหน้ามาให้ในตัวนะครับ อันนี้ไม่ต้องมาใส่เพิ่มแล้วนะครับ ไม่เกะกะด้วย ไม่บดบังทัศนวิสัยด้านหน้า เมื่อลองเข้ามานั่งสรุปโดยคร่าวๆเลย ความเป็นความสปอร์ตนะครับ การออกแบบ interior ของเขาออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับ สมกับราคาค่าตัว 5 ล้านกว่าบาทในราคาป้ายแดง แต่ผมขอบอกราคามือสองผมเลยแล้วกัน ราคานี้เพียง 3,399,000 บาทเท่านั้น กับไมล์28,000 กว่าโลเอง เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าตัวนี้มีขุมพลังอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหัวใจกุมม้าตัวนี้นะครับ ว่าข้างในเครื่องหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่อง N55 นะครับเบนซิน 6 สูบนะครับ 3,000 ลิตรนะครับ อันนี้เป็น twin turbo นะครับ ตัวนี้เครื่องแรงมากอย่างเดิมๆอ่ะอย่างที่บอกอ่ะ370 ตัว พอไปจูนเป็น stage 2มาได้ถึง 470ถึง500 ตัว ความแรงนี่เหลือจัดจ้านมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของห้องเครื่อง ดูตามหัวน็อตต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ ครับ เรามาดูหัวโช้คกันดีกว่า หัวน็อตรอยเม็ดอาร์ค ความเรียบ ความสวยงาม พลาสติก สีสันความคงทน รถปี 2016 เหมือนรถปี 2021 ไมล์น้อยครับ 28,000 กว่าโลเอง สมกับไมล์จริงๆครับ เผลอๆจะดีกว่าไมล์ด้วยครับ เหมือนวิ่งมาหมื่นกว่าโล ครับสรุปกันอีกทีเลยครับ ตัวนี้นะครับถือกำเนิดเกิดมาในปี 2016 นะครับ ตัวนี้ยังอ่อนเยาว์อยู่ ใช้ไมล์เดินทางเพียง 28,000 กว่าโลเอง ค่าตัวป้ายแดง 5 ล้านกว่า มาอยู่ที่เรามือ 2 3,399,000 บาทเท่านั้น รถสวยๆ รอคุณมาเอาเป็นเจ้าของครับ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจนะครับ เต็นท์ผม Wisdomauto นะครับ อยู่ถนนกาญจนาภิเษกเยื้องๆเดอะมอลล์บางแคนะครับ เดินทางมาไม่สะดวกโทรมาหาผม ผมส่งแผนที่การเดินทางไปให้ รถนี้นะครับของเราการันตีนะครับ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไมล์แท้นะครับ ในสัญญาเราระบุทุกอย่างครับ เรากล้าการันตี ถ้าไม่สวยจริง เราไม่ลงให้ไปฟ้องหรอกครับ อย่างนี้แหละครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้ทั้งนั้น ดอกเบี้ยนี้เป็นดอกเบี้ยพิเศษ เต็นท์เราเป็นเต็นท์กู๊ดนะครับ ดอกเบี้ยต่ำไม่แพงมากนะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อเงินสดขับรถกลับบ้านไปเลย มีกุญแจสำรองให้ 2 ดอกครับ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจนะครับ จะให้ผมอ้น Wisdom ดูแลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผม 0992570149 หรือติดต่อทางสื่อด้านล่างนี้นะครับขอเน้นย้ำอีกทีนะครับ เต็นท์ของเรานะครับ มีบริการซื้อขายเทิร์นราคาดีนะครับ ดีทั้งซื้อดีทั้งขาย เรารับซื้อรถดีมา เราก็ขายรถดีให้ลูกค้านะครับ ยังไงครับ สนใจมาแวะชมดูรถเราได้นะครับ การรีวิวเจ้า M2 คันนี้นะครับ โอกาสหน้าจะมีรถคันไหนเข้ามากดติดตาม เราจะมาแนะนำรถคันต่อไปรถสวยๆ ยังมีอีกเยอะครับ ขอบคุณครับ